นะครับสวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมประจำวันที่ 28 กันยายน 2567 นะครับสถิตินะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมใน งวดนี้นะครับ1 ตุลาคมนะครับให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันใครรอขอคนละ1หัวใจขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์นะใครรอแนวทางรัฐบาลไทยขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์พิมพ์เขาพร้อมนะครับเดี๋ยวเฮียตีจัดให้นะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้ต้องบอกนะครับว่าแนวทางเนี่ยนะครับผม สำหรับ รัฐบาลไทยเนี่ยสถิติมันค่อนข้างชัดเจนนะครับสถิติมันค่อนข้างชัดเจนนะครับชัดเจนตรงไหนชัดเจนตรงที่ว่าแนวทางของลาวพัฒนาเนี่ยนะครับในเมื่อ ผมเก็บมาแล้วเนี่ยเก็บสถิติมาเนี่ย7ปีนะครับผม7ปีก็คือเนี่ยฮะตั้งแต่ปี66ปี65ปี64นะครับ63 62 61เนี่ยนะครับว่า หวยลาวหวยรัฐบาลไทยเนี่ย1 ตุลาคมชอบออกประมาณไหนออกเลขประมาณไหนแล้วมามีสถิติยังไงวันนี้จะพามาคำนวณจะพามารับชมไปพร้อมๆกันพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์พิมพ์เขาพร้อมให้หน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ รอค่ะเฮียเดี๋ยวจัดให้ครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วมาดู ถ้าพร้อมแล้วมาดู อ่ะ ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะ1 ตุลาคมปี67นะครับแนวทางงวดนี้เนี่ยมีเลขดังเลขเด่นเนี่ยเยอะมากๆแต่พอเอาจริงๆเนี่ยเลขมันออกตัวซ้ำตัวเดิมค่อนข้างบ่อยอ่ะพี่ดูมา เห็นไหมมี0นะดูนะจำนะปีที่แล้วเนี่ยออกมี0มี6ปีก่อนหน้านี้มี6มี5มี0ดูนะ3ตัวบนมี7มี8มี3โอเคมี3มี9มี5ดูนะครับปี62มี7มี9มี5ปี61มี3มี9ปี60มี7มี5เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะผมเนี่ยสรุปมาแล้วครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มาเกือบจะทุกปีและเป็นชุดตัวเลขที่สวยมากก็มีทั้ง5 7 9 0นะครับแต่โดยสถิตินะครับรัฐบาลไทยเนี่ยทุกคนสังเกตนะทั้งงวดเนี่ยปี60ออก14กับ52เนี่ย4มันจะต้องมา เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเลขมันคุ้นชินมากเลขมันเป็นเลขเก่าเลขคุ้นชินมากมี7มี9นะครับมี9มี5นะครับเนี่ย59 97 59 93เห็นไหมครับเนี่ยฮะ71 83 69 50อ่ะ6เดี๋ยวต้องมีอีกนะครับ6เนี่ย6เนี่ยมา2ปีนะครับ69นะครับแล้วก็66นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในรัฐบาลไทย1ตุลาคมเนี่ยผมบอกเลยว่างวดนี้5มาแรงมากนะครับ5มาแรงมากถ้าเอาตามที่ผมวิเคราะห์เอาตามที่ผม คำนวณสถิตินะเลขชุดที่มาบ่อยเลยนะครับจะประกอบไปด้วย5 7 9และ0เนี่ย พวกนี้มาเกือบทุกงวดนะครับมาเกือบทุกงวดนะครับผม ถ้าเอามาจับประติดประต่อกันเนี่ยผมบอกเลยมีเฮนะครับผมไม่ว่า5หรือ7หรือ9หรือ0เนี่ยงวดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมดูให้ดีนะเลขชุดนี้ในรัฐบาลไทยโอกาสมีสูงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจับตารางให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะมาจับตารางให้ทุกคนดู1ตุลาคมบอกเลยว่างวดนี้เลขในตารางค่อนข้างมานะครับแต่จับให้ดีตารางที่ผมจะเขียนต่อไปเนี้ยจับให้ดีมีโอกาสถูกสูงมากนะครับในหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมมาดูกันนะผมจะเขียนตารางให้ทุกคนได้ดูนะว่างวดนี้เป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็มีตัวเด่นตัวรองเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ทุกคนครับฟังให้ดีนะเลขที่ผมจะเขียนต่อไปนะปกติแล้วเนี่ยเลขตารางผมจะเอามาจาก3ตัวบนอย่างเดียวซึ่งผมเนี่ยไปวิเคราะห์มาแล้วว่าการเอา3ตัวบนมาวิเคราะห์เลขตารางเนี่ยโอกาสถูกมีไหมมีแต่ค่อนข้างน้อยนะค่อนข้างน้อยค่อนข้างที่จะไม่ได้ถี่รัวเหมือนหวยลาวเนาะไม่ได้ถี่ไม่ได้รัวเหมือนหวยลาวพัฒนาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเลยเอาล่างกับบนมาคล้ากันแล้วก็ทำมาในใบตารางเพราะฉะนั้นใบตารางเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเข้าทั้งล่างทั้งบนและงวดเนี้ยนะ1ตุลาคม67เลขตารางเนี่ยมีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วเพราะเราเอาทั้งล่างทั้งบนมาคำนวณนะครับงวดนี้รัฐบาลไทยนะครับเด่นแน่นอนเลยคือ5ครับผม แน่นอนเลยคือ5ครับ ปีที่แล้วเนี่ยออก02นะครับแล้วก็66เพราะฉะนั้นผมจะให้เด่น5รอง0 7กลางตารางครับ9ต้องมีครับ นะ7กลางตาราง9ต้องมีทีนี้ จำได้ไหมว่า ปี65กับปี64เนี่ยนะครับผม เขาจะออกเลขคล้ายๆกันนะครับมี93มี59มี97มี59ก็คือ2ตัวล่างนั่นแหละ2ตัวล่างเนี่ยออกคล้ายกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม ตัวนะครับฝั่งเนี้ยงวดที่แล้วมี6นะครับใส่ไปแล้วก็คือ9งวดที่แล้วมี0ใส่ไปแล้วนะครับปีที่แล้วนะครับออก02เนาะแล้วก็66เนาะเพราะฉะนั้น66เนี่ยเบิ้ลเนี่ยผมกลับหัวให้เรียบร้อยนะครับมี9ใส่ตารางมี0ใส่ตารางและอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเนี่ยจะไม่ให้ทิ้งเลยนะครับจะทิ้งไม่ได้เลยในรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับจะทิ้งไม่ได้เลยในรัฐบาลไทยงวดนี้คือเลข8ครับ งวดนี้รัฐบาลไทยออกในตารางทุกคน2ตัว3ตัวมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับจะ2ตัวหรือ3ตัวมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับมาวัดกันอีกทีหนึ่งว่าเอ้ย2ตัวหรือ3ตัวดีนะครับผมมาวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับจะเข้า3ตัวหรือ2ตัวเดี๋ยวมาวัดกันแต่ว่าเลขในตารางโอกาสเข้าสูงมากนะครับ โอกาสเข้าสูงมากนะครับผม พอเห็นแบบนี้แล้วคุ้นๆขึ้นมาไหม คุ้นๆขึ้นมาบ้างไหมทุกคน อ่ะผมจะจับให้ดูเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาใครอยากได้สายด่วนใครอยากเข้ากลุ่มนะครับชื่อกลุ่มรับโชคนะครับกดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดกดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับเข้ากลุ่มฟรีทุกคนนะไม่ต้องเสียเงินค่าเข้ากลุ่มนะครับไม่ต้องเสียเงินค่าเลขนะครับผมใครที่อยากได้2ตัวล่างรัฐบาลไทยเป็นสายด่วนนะครับขอแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยกดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีแจกฟรีทุกคนนะครับผมนะอ่ะเวลาคำนวณเลขตารางคำนวณอย่างนี้ทุกคนเอา5มาตั้งเด่นใช่ไหมเอา0มาลองเอามาตั้งไว้เลย เอามาตั้งไว้เลยทุกคน อ่ะเอามาตั้งแบบนี้ไว้เลย อ่ะเอามาตั้งแบบนี้ไว้เลยทุกคน ขอแก้มือหน่อยค่ะเฮียเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้ อ่ะ ตัวแรกครับ5ในตารางเนี่ยผมบอกเลยนะ ตัวแรกเลยนะ58ถ้า0จะมางวดที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเขาออก02เนาะ ปีที่แล้วเขาออก02นะครับงวดนี้ผมให้ระวังนะครับผมให้ระวังเลยถ้าลอง0นะ ถ้าลอง0ผมให้ระวัง90 9058ทีนี้เหลือ7ครับ7จับคู่กับตัวเด่นคือ75จับคู่กับตัวรองคือ70ผมให้ภาษีไปที่75อยู่แล้วนะครับเราต้องให้ภาษีตัวเด่นงวดนี้3ตัวแตกไปเลยค่ะเฮียเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ รู้สึกว่าหวยรัฐบาลไทยจะหามา2งวดแล้วนะก็คือ606นะครับแล้วก็662เนาะ แล้วก็662เนาะเพราะฉะนั้นผมว่าหวยรัฐบาลไทยงวดนี้คือเต็มโควต้าแล้ว3ตัวตรงเนี่ยเต็มโควต้าแล้ว6เนี่ยมาจน มา2ตัว2งวดเลยอ่ะคือปี1กันยาก็ออก606เนาะ16กันยาก็ออก662เนาะนะครับผมว่า มันมาแบบ2งวดติดอ่ะ2งวดติดอ่ะเพราะฉะนั้น6น่าจะเต็ม steam แล้วฮะ6น่าจะเต็ม steam แล้วนะครับผมสำหรับ3ตัวงวดนี้ผมให้ระวังไว้เลยนะครับผมให้ระวังไว้เลย ว่า3ตัวงวดนี้จะมี5กับ0ที่แยกกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมคำนวณให้นะก็คือ5ตัวแรกนะครับ มี0อยู่ด้วย508หรือ058นะครับมี0อยู่ในนั้นด้วยอีกตัวหนึ่งคือมี0แต่ไม่มี5นะครับ นี่คือแนวทางเฮียตี รัฐบาลไทยงวดนี้ผมบอกเลยนะผมไม่อยากทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังนะครับ66ครับเฮีย66ได้ครับ แต่ผมเด่น5นะ แต่ผมเด่น5นะ55ได้ไหมล่ะ ถ้าจะเบิ้ลนะ อันนี้เลยฮะนี่เลยฮะ นี่เลยฮะ ใครกดลิงก์ด้านล่างไม่ได้ออกจากไลฟ์สดและเข้าใหม่นะครับทุกคนใครกดลิงก์ด้านล่างไม่ได้ออกจากไลฟ์สดและเข้าใหม่นะใครชอบเลขไหนคอมเมนต์ไว้ทีครับใครชอบเลขไหนคอมเมนต์ไว้ทีครับ ใครชอบเลขไหนเลขไหนถูกใจคอมเมนต์ไว้ทีครับ จุดธูปไหมครับเฮียแล้วรัฐบาลไทยจะจุดธูปวันเลขออกครับผมอันนี้ผมให้ใบเต็มไม่เฉยพี่แสนชัย นะครับ คือ ปกติเนี่ยผมจะเอา3ตัวมาคำนวณอย่างเดียวไงแล้วผมรู้สึกว่า 2-3 งวดที่ผ่านมา3ตัวผมเลขตารางมันไม่เข้าเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเอา2ตัวล่างกับ3ตัวบนมารวมกันนะครับแล้วก็คำนวณมาใส่เลขตารางนะครับซึ่งใบเนี้ยปกติแล้วเนี่ยใบตารางทุกคนรู้ดีอยู่แล้วมันชอบออกบนชอบออก3ตัวบนชอบออก2ตัวบนแต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยใบนี้เนี่ยมันจะออกได้ทั้งล่างและบนแล้วทีเนี้ยมันจะมาได้ทั้งล่างและบนและบนก็ได้ล่างก็ได้ทีเนี้ยมีโอกาสมาทั้งคู่ปกติผมปิดกั้นไงผมจะเอา2ตัวล่างไปคำนวณแยกเอา3ตัวบนมาคำนวณใบนี้นะครับแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ 2-3 งวดที่ผ่านมาไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็เลยเอา2ตัวล่างและ3ตัวบนมาคำนวณด้วยกันเพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ยนะครับ2ตัวล่างก็ดี3ตัวบนก็ดีโอกาสมาทั้งคู่โอกาสมาแรงทั้งคู่นะครับใครชอบตัวไหนคอมเมนต์ได้เลยเข้ากลุ่มได้แล้วขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับ ไทยมีสายด่วนไหมมีครับผมสายด่วนเป็นเลข2ตัวล่างเน้นเน้น2ตัวล่างเน้นๆใครอยากได้กดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับเดี๋ยวส่งให้ดูฟรีทุกคน ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับผม ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับพี่นะครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับเฮียตีคนรักหวยขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะพี่นะวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะมาให้ตามสัญญานะครับมาแจกให้ตามสัญญาแล้วนะครับกับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะวันนี้เฮียตีคนรักหวยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ